Nuts Awakening หรือ อะไรคะ การตื่นรู้จากถั่วนะคะ เพราะว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ฝังหรือคาใจหมอภามาตลอดนะตอนนั้นที่หมอภาอะไรนะจิตหลุดอะ90 นาทีใช่ไหม เหมือนกับว่าตอนที่จะฟื้นอะหมอภาได้เห็นภาพหนึ่งที่ประทับใจที่ทำให้หมอภาต้องน้ำตาไหลนะณขณะนั้นก็คือ พ่อหลวงรัชกาลที่9ของเราถือเมล็ดถั่วแดงโอ้ลูกแบบเบิ่มอย่างนี้เลยนะเพราะมันอยู่ใกล้ชิดตาเราไปนะแล้วก็จุ่มลงไปในดิน เมื่อเมล็ดถั่วสัมผัสลงไปในดินเท่านั้นล่ะ จิตของหมอภาก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็ลุกขึ้นมาด้วยความดีใจคือหมอภาก็เลยคิดว่า สิ่งเนี้ยที่หมอภาเห็นน่ะมันต้องมีเหมือนกับว่าเราต้องไขปริศนาสิ่งนี้ให้ได้ แต่จะด้วยเหตุบังเอิญหรือไม่บังเอิญนะหมอภาได้ไปศึกษาและเรียนรู้ในเรื่องของอะไรคะ กูทารินีกูทารินีคือพลังจักระทั้ง7ที่มันพุ่งเข้าสู่ในกลางกระหม่อม ที่พาเคย เสนอในคลิปก่อนๆหน้าในเรื่องของจักระและก็พลังที่เปิดทางกลางกระหม่อมนี้คือจะมีลักษณะเหมือนลูกนะถ้าเกิดพลังจะเป็นเหมือนลูกขักแต่ว่าในวงกลมนั้นนะจะมีหลากหลายสีนะจะมีหลากหลายสีอยู่ตรงนี้ จึงเป็นการรวมพลังความเป็นหนึ่งจากภายในของเราการเปิดตาที่3ถึงจะสมบูรณ์นะคะค่ะให้เข้าใจตามนี้ก่อนนะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่า โดยปกติมนุษย์เราอะ ถ้าพูดในเรื่องของจิตวิญญาณมันก็เหมือนกับเมล็ดถั่ว ถ้าเราเก็บมันไว้นะเก็บมันไว้ ใส่ถุงซิปไว้อย่างดีหรือวางไว้บน หิ้งหรือบนอะไรที่ไม่ได้ถูกกันกระตุ้นมันก็ยังคงเป็นเมล็ดถั่วหรือมันก็ยังเป็นอะไรคะ จิตวิญญาณจากข้างในของเราที่ไม่ได้ถูกกระตุ้นเหมือนกันนะคะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น ถ้าเรานำเมล็ดถั่วเนี่ย แปรสภาพหรือนำกระบวนการเข้าสู่ในเรื่องของจิตวิญญาณด้วยการ ฝังหรือลงไปในดินและ กลบดินแล้วก็ลดน้ำให้กับมันเหมือนกับว่าในดินในน้ำก็จะมีพลังที่กระตุ้นให้ อะไรคะ เมล็ดถั่วนี้เกิดการเจริญเติบโต ฉะนั้น มันก็เหมือนกับกระบวนการในสภาวะจิตหรือจิตวิญญาณของเรานะ ที่ได้ถูกกระตุ้นจาก จักระทั้ง7โดยการอะไรคะ พุ่งออกนะจักระทั้ง7แล้วก็มีการผสมผสานจากพลังธรรมชาตินะ รวมกันเป็นหนึ่งภายในจิตใจของเราจิตใจของเราจึงเกิดความสงบนะแล้วอย่างที่มาบอกว่าเมื่อจิตใจของเราสงบแล้ว เมื่อจิตวิญญาณของเราได้เปิด ตาที่สามจึงเปิด เพราะฉะนั้น ให้เข้าใจตามนี้นะคะว่า ตาที่สาม ถ้าเกิดว่าคุณเปิดตาที่สามได้ตรงนี้โดยที่จักระทั้งเจ็ดยังไม่เปิด มันก็จะทำให้คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าที่เขาบอกว่ามันเป็นการรู้สึกแบบ จิตใจผิดปกติอะ จิตใจผิดปกติรู้สึกมันเกิดความหวาดกลัวกังวลหรือบางคนว่าเปิดตาที่สามคือ น่ากลัวนะคือประเด็นที่ตาที่สามเปิดโดยที่จักระทั้งเจ็ดยังไม่ได้เปิดนะคือที่หมอภาบอกว่าทุกอย่างมันย่อมมีความสมดุลหรือรวมกันเป็นหนึ่งถึงจะเกิดความสมบูรณ์ที่แท้จริงแต่ในเรื่องของหมอภาจะเน้นนะแนะนำเรื่องของทางด้านจิตวิญญาณคือทุกอย่างต้องมีความเป็นหนึ่งในร่างกายของคุณก่อนการจะทำให้กุราทินีเปิดนั้น จิตหรือจากข้างในนะคืออะไรคะจักระที่หนึ่ง ตรงเนี้ย คือจุดศูนย์รวมของความรู้สึกเราจะต้องรู้สึก เอาความรู้สึกของเราไปอะไรคะเหมือนกับความรู้สึกของเด็กที่มันใสซื่อบริสุทธิ์ ใสซื่อบริสุทธิ์โดยการไม่คิดต่อเหมือนเด็กนะเด็กบอกว่า หิวก็คือหิว กินก็กินเขาเคยถามไหมว่า กินกับอะไร ทำไมต้องกินหรืออะไรสารพัดและคำถามต่อยอดหรือบางครั้ง เขาอยากได้ของเล่นและแม่ก็ด่าเขาเขาก็เกิดร้องจ้าขึ้นมา โดยการที่เขาไม่ได้คิดต่อบางครั้ง อาจจะมีการ คิดหรือถกเถียงบ้างที่บอกว่าทำไมเขาไม่ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้แต่ว่าภายในใจเด็กคือมันไม่ได้เก็บเอาความรู้สึกจากข้างในมาจริงๆใช่ไหมคะ ไม่ได้เก็บไว้เพราะฉะนั้น แต่จริงๆแล้วเด็กสมัยนี้นะจะต่างกับเด็กสมัยก่อนเพราะอะไร เด็กสมัยนี้ถูกกระตุ้นด้วยวัตถุนิยมหรือค่านิยมอะไรต่างๆในเรื่องของความเจริญ ที่มากเกินไปเพราะฉะนั้น เมื่อเด็กได้เรียนรู้ เหมือนโทรศัพท์เนี่ยเรารู้สึกภูมิใจในตัวของเด็กที่ว่าโอ้เด็กเก่งใช่ไหมเรียนรู้อะไรทั้งหมดเลยแต่คุณเชื่อไหมว่า เมื่อ มันไม่ได้คิดนะ คือการเล่นตรงนี้ถามว่ามันใช้สมองไหมมันใช้แต่ว่า มันไม่ได้คิดคือความละเอียดในการคิดอะต่อยอดมันไม่ลึกซึ้งพอ มันเป็นความหยาบๆฉะนั้นเด็กจึงอะไรคะสมาธิสั้นจะเห็นได้ชัดเจนว่าเด็กรุ่นปัจจุบันนี้คือสมาธิสั้นแต่ผู้ใหญ่ก็จะชมว่าอะไรคะ เด็กเป็นคนที่ฉลาดเพราะฉะนั้นคำว่าฉลาดกับการเป็นคน เจ้าปัญญา สิ่งไหนที่ล้ำค่ากว่ากัน นี่คือมันเป็นข้อคิดอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ คนที่มีลูกนะได้เข้าใจ เพราะว่า ถ้าเด็กยังอินกับ วัตถุ นะอย่างจริงจังแล้วแบบมันก็จะทำให้เด็กไม่มีความสุขในชีวิตที่แท้จริงนะคะเพราะฉะนั้นเราเข้ามาต่อในเมล็ดถั่วนี่ก็คือเปรียบเทียบกับจิตวิญญาณของเราที่ได้ อะไรนะถูกพัฒนาจากเมล็ดถั่วให้มีการเจริญเติบโตขึ้นก็เหมือนจิตวิญญาณนะคะที่ว่าถูกกระตุ้นจาก สิ่งที่รู้สึกว่ามันเกิดพลังที่ดีๆเท่านั้นนะคะมันจะต้องห่อหุ้มที่ดีๆมันถึงจะเกิดการงอกขึ้นนะเหมือนจิตวิญญาณของเราเหมือนกันถ้ามันห่อหุ้มด้วยสิ่งที่รู้สึก หดหู่เศร้าใจ แค้นแค้น สารพัดที่ทำรู้สึกแบบ จิตใจไม่เบิกบานอ่ะ มันจะเจริญเติบโตได้ดีไหมมันอาจจะเป็นเหี่ยวแห้งๆนะต้นไม้รีบๆอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้น คือเราต้องมองภาพให้ชัดเจนอะเราจะเข้าใจและลงมือกระทำในสิ่งที่เราจะพัฒนาในเรื่องของจิตวิญญาณนะเพราะฉะนั้น จงเพาะบ่มจิตวิญญาณของคุณนำแต่สิ่งที่มีคุณค่านะเข้าไปและกระตุ้นให้ถูกหลักและถูกวิธีและหมอภาจะมาสอนในเรื่องของกุลทินี ให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้านะคะและพบกันใหม่นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะรักนะคะจากใจค่ะ